ปวสนะคะปวส2นะคะผลปรากฏว่านะคะไมค์ที่พูดกับนักเรียนนักศึกษาสอนเนี่ยได้อยู่แต่ว่าตัวอัดคลิปวิดีโอเนี่ยเสียงมันหายไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อาจารย์ก็เลยต้องมา นั่งลง driver ใหม่เนาะ มาดูผลสอบของผู้เรียนนะคะของนักเรียนนักศึกษาเองและกันนะคะ นะแบบทดสอบ30ข้อกลางภาคนะคะอาจารย์ก็จะเอาไปกรอกในข้อมูลนะคะในระบบนะคะ เช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะที่อาจารย์สร้างขึ้น นะคะของเราเป็นวิชานะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะและการบำรุงรักษานะคะผลคะแนนนะคะก็จะปรากฏขึ้น นะคะเดี๋ยวรับเพื่อนก่อน โอเคค่ะอาจารย์ใช้เวลาไม่นานนะคะในการซ่อมเสริมรายวิชาที่เรา นะคะจะเรียนนะคะเบื้องต้นก็จะบอกในผลคะแนนการสอบนะคะแล้วก็บอกการติดตั้งเข้าสู่หน่วยการติดตั้งนะคะเพราะว่าเราประกอบคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เราก็จะต้องรู้จักการ เซตระบบนะคะการลงโปรแกรมต่างๆนะคะเพื่อที่จะเตรียมใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ปิดเครื่องไป2รอบเมื่อสักครู่นะคะเพราะว่า มันลง driver ใหม่นะ ระหว่างนี้ตามเพื่อนเข้ามานะคะอาจารย์ก็จะ ให้แนวทางนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะก่อน เปิดไฟล์เพื่อนมาอีกแล้ว โอเค เพิ่งเริ่มนะคะ เดี๋ยวผลสอบนะคะอาจารย์ก็จะให้ดูนะคะ30คะแนนใคร ที่ยังไม่สอบก็ตามเพื่อนมาสอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงคะแนนให้ นะคะเราก็จะได้ขึ้นในหน่วยของที่6นะคะในเรื่องของ สัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องของการตั้งค่า BIOS นะคะตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการลงโปรแกรม นะคะลง Windows นะคะเซตระบบในการใช้งานคอมพิวเตอร์เมื่อเราประกอบเสร็จเราก็เตรียมที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์เราได้แล้วนะคะ นะ ทีนี้ผลสอบของเราระหว่างที่เปิดนะคะดูอาจจะดูเยอะหน่อย แชร์หน้าจอทั้งหมด โอเคได้แล้ว คะแนนสอบนะคะตามนี้เลยนะคะ ที่ปรากฏขึ้นนะคะที่เข้ามาสอบนะวิชาระบบปฏิบัติการนะคะและการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะมีผู้ตอบกลับนะคะอยู่ที่8 คนที่เหลือยังไม่ได้สอบใช่ไหมมีใครยังไม่ได้สอบบ้าง นะคะคนแรกเลยอารีรัตน์นะคะ24เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปกรอกใน ระบบเช็คชื่อเลยแล้วกันนะคะ มีใครยังไม่สอบบ้างอาจารย์ส่งลิงก์เข้าไปให้สอบแล้วถูกต้องไหม นะคะประวัติเข้าชม เช็คชื่ออยู่ไหนเอ่ย โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมมันไม่ขึ้น ดีเลย์ไปหมดเลยทีนี้ ปล่อยก่อน อาลีรัตน์นะคะได้24คะแนนจาก30ข้อนะคะแล้วก็ปนัดดานะคะได้24นะคะ ธนวัฒน์นะคะได้24นะคะ สุชัญญาได้23นะคะแล้วก็ช่อบุญนะคะได้นะคะ ได้22ค่ะจาก30คะแนนนะคะแล้วก็สุเมธี22นะคะแล้วก็ ชยดานะคะ22นะคะตัวนี้คือคะแนนสอบนะคะของนักเรียนนักศึกษาเองนะคะ ที่ รันมาจากตัวแบบทดสอบนะคะที่ให้สอบนะคะ นะใครที่ยังรู้ตัวว่ายังไม่ได้สอบนะคะก็ติดตามเพื่อนมาสอบให้อาจารย์ด้วย นะคะเพื่อเป็นผลประโยชน์ของผู้เรียนเองนะคะ นะ ได้ยินเสียงฮะ สอบไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นนะลูก เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ มันต้องขึ้นสิเดี๋ยวนะ ระบบเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มาริสาสอบไปแล้วใช่ไหม นี่สอบกลางภาควิชา ตัวนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวอาจารย์เปิดใหม่นะ เผื่อมันไม่ขึ้น มาแล้ว14คน เดี๋ยวเราดูในนี้ก็ได้ลูกเปิดชีต เนี่ยหมุนติ้วติ้วเนี่ย แต่เราได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนอยู่เนาะ โอเค ค่ะว่า อ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะบวกเพิ่มค่ะอันนี้คือเอาบอกไอตัวคะแนนที่เป็นตัวข้อกาของเราก่อนอัตนัยอาจารย์ให้ข้อละ2คะแนนใช่ไหม ทีนี้อาจารย์ก็จะไปบวกเพิ่มแล้วก็ไปลงกรอกในระบบนะคะ เดี๋ยวนะ14คนที่ปรากฏ เนี่ยมันดีเลย์ มันปรากฏชื่อแค่4แค่8คนที่เหลือมันไปไหนอะลูก เนี่ย มีแค่นี้น่ะ ไหนพวกเราลองเข้าไปตอบใหม่ดิอาจารย์ก็งงอันนี้ไงปานวีอะไรมาอ๋อน่าจะเป็นที่ระบบแล้วล่ะลูก เนี่ยที่ปรากฏชื่อที่เข้าสอบนะคะก็มีอารีรัตน์ ธนวัฒน์มาริสา เดชาธรลลิดาแล้วก็ทอทหารนี่ใครไม่รู้สุธีสุเมธีชยันดาช่อบุญ นะคะมีใครได้ใช้เมลเก่าในเรื่องของการเข้าไปตอบไหม นะ เนี่ยมันก็ยังปรากฏยังเป็นดีเลย์อยู่เดี๋ยวอาจารย์ แก้ไขอยู่ที่มันเป็นอะไรคอมพิวเตอร์วันนี้ เนาะเดี๋ยวก็จะเอาคะแนนตัวเนี้ยไปกรอกก่อนนะคะแล้วก็ข้อเขียนเดี๋ยวก็จะไปตรวจให้ นะคะเป็นรายบุคคลนะคะตามที่นักเรียนนักศึกษาได้กรอกเข้ามานะคะอันนี้คือผลประมวลที่ปรากฏขึ้น นะคะ นะ ได้ใช้ เดี๋ยวนะมันก็จะขึ้นเมลผู้ตอบเข้ามาอยู่นะ เนี่ยข้อเขียนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไป เช็คให้เป็นรายบุคคลอีกทีหนึ่ง เนี่ยตอบได้ดีมากเลยแต่ละคนนะคะ ได้กรอกชื่อกันไหม อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันยังไม่ขึ้นลูกเมื่อกี้ อ๋อนี่อยู่ข้างล่างอ่ะต่อนะโทษที อ่ะเมื่อกี้ถึงชายันดาเนาะ ชายันดา22นะคะแล้วก็มาที่ปันทวี ปันทลีนะคะอยู่ที่23คะแนนยังไม่ได้บวกคะแนนเขียนนะคะแล้วก็มาริสา23คะแนน นะคะ ต่อเนาะ